สวัสดีครับ ทุกท่านที่ติดตามชมครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมนักรบนิรนาม ทหารผีวังปาวครับ ถามข่าวถามข่าวครับ นักรบก็อยู่คนเดียวครับ วิถีชีวิตนักรบครับเดี๋ยว โอ้ไก่เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรครับ ไว้ไปทำเป็นอาหารครับ ไอ้ผ้าเดี๋ยวเว้ย ตื่นเช้ามาเอาไก่เอาข้าวให้ไก่ นั่น
อ่า เนี่ย
<laughs>
ปูน
เออ อยู่คนเดียวครับเดี๋ยววิถีชีวิตครับ อยู่ป่ามานี่37 ปีแล้วนี่ ก็มีความลี้ลับครับ คนคนนี้ครับนี่
3773แล้ว
<laughs> เลขธูปไอ้ไข่เป็นยังกว่า 6
698
698เนาะโอ้ย
ท้ายสามตัว
FC ก็ถูกเอาผ้าแดงมาผูกเลยเนาะโอ้แน่นอนแน่นอน อ๋อมาเยี่ยมนักรบครับเดี๋ยว ก็มาแวะนักรบครับ นักรบก็บอกหวย ก็ธูปเสี่ยงโชคของไอ้ไข่ก็ 6 6 9 689เนาะเออ ก็ออกตรงๆครับ
อาจารย์
หืม
698ยังวะ
698ออกตรงๆครับธูป ก็ธูปยังอยู่ปะ ก็มีคน
ผูกใส่ต้นนี้เนาะ
ถูกครับ FC ถูกก็เลยผ้ามาผูกให้ครับเนี่ย แต่เช้าเลยครับวันนี้ FC
อ่า
FC มาให้นักรบผูกผ้าครับดิ
โสเลนั่นจากสวะฮับโสเล
ถูกเลขท้าย3 ตัวลอตเตอรี่ครับ
อาพุทโธล้อมธัมโมล้อมสังโฆล้อม
<laughs> เอาเลยผ้า
โธเมนะโถธัมโมเมนะโถสังโฆเมนะโถ
เอา
อันนี้ก็ความสุขความเจริญหั่นล่ะ แค่แดงหั่นล่ะ
ผูกผ้าแดงให้แล้ววันนี้ ผ้าเด็กก็ได้
698
698ได้ผ้าเนาะ
ท้ายลอตเตอรี่ ท้ายสามตัว
เตอร์ FC ถูกครับดิ เขาไม่ถูกเยอะถูกเยอะหรอกครับ ก็ถูกคู่เดียว คู่เดียว8,000มั้ง เขาถูก
ฟูล่าเขาว่าฟูล่า
689 ครับ
ฟูล่าเอรูสบลังแว ส้น แต่ว่าแฟนมันมีหลายสีนะอาจารย์
เออหาอยู่สิ
มีแต่สีเหลืองสีขาว
โอ้ยหมดแดงเลยพี่
เว้าให้ฝรั่งฟังนำ
แต่เธอ
เว้าคนเว้าฝรั่งมันก็ฟังคือกัน
จุดธูปเพิ่นจ้าเพิ่นเอาผ้ามาผูกให้เราเด้
แต่สิเว้าแต่ความลาวมันบ่ได้
เพิ่นถูกหวยเด้เพิ่นเอามาให้เราเด้ FC
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเทวเทวดา
เอ้ย เพิ่นบ่ถูกหลายดอกเพิ่นถูก 8,000 บ่เพิ่นว่า689เต็มเต็มเลยเอาเถอะ
698อาจารย์ ผมมัน89เลย
เออ6
698
แม่นบ่
698
เต็มเต็มเลยมันบ่698เนาะ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเทวเทวดาพุทโธลอมธัมโมลอมสังโฆลอมพวกอันนี้กับฟูลา
เลขล่างก็ 99
เอรูส เอรูส ซน
มันภาษาอย่างนอกบาดเนาะ
บลัง แว ฟูลามันมีหลายสี
เออ
รูส ซนบลังแว
อันนี้ก็มันความเชื่อส่วนบุคคลครับ
คือฟูลาไม่มี สีขาวสีแดงสีเหลือง
ไม่เชื่อ
สีเขียว
ก็ไม่ต้องลบหลู่ครับ อำนาจลี้ลับครับ ก็มีอำนาจลี้ลับ คนคนนี้ครับนักรบนิรนามฐานผีวังเปาครับเนี่ย <laughs> ไว้มันสิไม่อันนั้นเด้นี่
บ่เป็นหยัง
ก็เป็นอย่างไม่ป้าไม่ดงเนี่ย เป็นเว้นตำรวจ
มันไม่ตัวนี้แล้วก็แล้วอาจารย์
ดับไว้ซะเดี๋ยวมันสิไม่ มันขึ้นฝันบ่
มัน ยังบ่ฟันแล้ว
ยังไม่ฝันเนาะเขาหมาเฮาเขามากวนเจ้าเด้อขึ้นเนี่ย
มันมากวนมาเฮามาขึ้น
<laughs> หมาเฮาโอ้ปลาไม่สูงเสียงเว้ย นักรบเว้ย
เดี๋ยวนี้มันหน้าแล้ง หน้า
หน้าแรงเลยเนาะ
ฝนบ่ตกอาจารย์ หน้าแล้ง มีแต่งูจงอางพักไข่แล้วแถวนี้
<laughs> บอกไปเรื่องไปเล่า
ปลางูจงอาง
เอ้ยเจ้าหันหน้ามาแน่หน่อยให้พี่ให้น้องมึงหน่อยนะ คนน่ะโย่
<laughs>
เทพโยอยู่แคนาดาพุ่นนะบ่าวเล่าวพุ่นเด้ บ่าวเล่าวอยู่อเมริกาเด้
เดี๋ยวนี้ฝนก็บ่ค่อยตกเพราะหน้าแล้ง
นักรบนิรนามครับมีครับเนี่ย ไม่ใช่นิยายครับมีจริงครับ ทหารของวังเปาครับเนี่ย <laughs> ทหารมงครับยังมีชีวิตอยู่ครับเนี่ย อายุ70 กว่าแล้วครับ
มันเป็นได้ดอก
ยังสุขภาพยังแข็งแรงเป็นไหมวะ
ครับ ยังแข็งแรง
ถ้า
อยู่คนเดียวมันไม่มีปัญหาอย่างจะอย่าง
ไม่มีปัญหาอยู่คนเดียวไว้ สุขภาพแข็งแรง
ครับ
นักรบก็มาเจองูครับได้งูครับนี่
หมามันกัดงู
หมากัดงูครับนี่ โอ้โชคเลยโชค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  โอ้เดินมาก็เจองูพอดีครับ
หมามันกัดอ่ะ
เอา โอ้มันสู่ไว้หมาเนี่ยงูยังไงผ้าเนี่ย
บ่รู้ว่างูหยัง ลูกน้องงูจงอางเขาแล้ว
เว้ยงูสิงตัวนี้
แม่นบ่
<laughs> งูสิงหัวน้อยๆนี่ นักรบนี่มีโชคครับ คือนักรบนี่เขาจะถือเคล็ดครับ แต่ว่า เขาจะถือเคล็ดนะ
ครับครับ
คือเวลาออกรบเนี่ย เห็นไหม เวลาออกรบเนี่ย เขาจะถือเคล็ด แม่นบ่อยป่ะ
ครับครับ
ถ้าเจอฟานเนี่ยบอกว่าไม่ให้ยิงครับ เจอกวางเจอฟานเนี่ย บอกเขาว่าต้องตั้งสติ อย่าไปยิงมันต้องมีสติ ถ้าเจอฟานวันนั้นต้องเจอข้าศึกเขาว่างั้นนะ ถ้าเจองูเราโชคครับไม่มีข้าศึกครับ แสดงว่างูตัวนี้มันมาให้โชคเราได้นี่
มาให้โชค
เจ้า เขาให้โชคครับเนี่ย งูนี่มันเขาภาษาอีสานเขาว่า
งูอะไรอาจารย์
งูนี่นะ
มวย
งูนั้น งูสิงนะ
งูสิงอะ
ไว้
น้ำกัดมันนะ
ไอ้งูสิงมา
แซ่บปัง
เอาพี่พาก็จับแล้วครับเดี๋ยวยืนสักพักยืน คือ เขาถือเคล็ดครับคนนักรบเดี๋ยวครับ เห็นงูหน้าบานเห็นฟานหน้าเศร้าครับ
<laughs>
แต่พี่พาวันนี้มีโชคครับเนี่ย
จับได้เบิดเลยอาจารย์
จับงูได้ครับ
จับได้
เห็นงูหน้าบานเห็นฟานหน้าเศร้าครับ ต้องปะทะแน่นอนถ้าเจอฟานครับนี่วันนี้เห็นงูครับงวดหน้าถูกหวยอีกครับนี่ แม่นบ่อยพ่า
ครับครับครับ
อ๋อ ก็มาแวะนักรบนิรนามครับวันนี้วันที่2 เมษายน 2566ครับ เมื่อวานหวยออกก็มาถามข่าวครับ ก็นักรบก็อยู่คนเดียวครับ อารมณ์ดีเว้ย นักรบก็ ทำนาปังครับเนี่ย มาพามาดูเลาะลัดเลาะมาดูครับเนี่ย แกพามาดูที่นาครับ โอ้มันถอดเอาเสื้อผ้าเนี่ย ก็ ที่นี่ ก็สูบ แม่น้ำโขงมาทำนาปังครับ คลองชลประทานครับ ไอ้ผ้าปุ๋ยมาใส่มันได้แม่นี่ฮะ ไอ้ปลูกธรรมชาติตัวนี้ เอาฝุ่น
งามทางนี้มันดินมันแน่น
เอาฝุ่นขี้ควายเจ้าเลี้ยงตัวนี้มาใส่ เขางามถอกเลย
ขี้ควายนี่
ฮะ
ใส่ฝุ่นขี้ควายนะ
บ่มีเงินซื้อปุ๋ยเนาะ
บ่มีเงินซื้อปุ๋ย
<laughs> ปลูกธรรมชาตินะครับดิ เอาขี้ควายครับโบราณครับเนี่ย
ปุ๋ยมันกระแพงบ่ใส่นะจ๊ะ
รถไถยังไม่จ้างเลยเอาควายไถมันไว้ป่ะ โอ้แน่นอนแน่นอน โอ้น้ำท่าดีเว้ย ยามมืดบ่อยากให้พาไป เอาหันหน้ามาเนี่ยนะมาหาพี่น้องหาน้องเนี่ย ได้
เขากำลังเริ่มจะออกแล้ว
นักรบดีเว้ย หันหน้ามาหันหน้ามา เอาให้พาหันหน้ามา เอาล่ำให้พี่ให้น้องฟังดูมองเขางามๆนี่
โอ้
มันจะได้อิ่มท้องวะนี่
อารมณ์บ่ดีกับปานใดมื้อนี้
<laughs> โอ้ไม่นอนเนาะเขากวนบ่
บ่ได้นอนเมื่อคืนนะคืนเสียงปากก็บ่ค่อยดี
โอเคสันเอาบ่เป็นหยังนะ
เอาบ่ได้ดอกอาจารย์
เอาบ่ได้ก็เอ้ยส่งเสียงบ่ได้หมดนี่ นักรบ วีรชนมากวนครับเมื่อคืนนี่ พี่พาก็ไม่มีเงินซื้อหรอกครับ <laughs> ออก99เลขล่างโอ้ยเสียดายเลย ถ้าออก98 F ก็จะถูกอยู่
เขากำลังจะออกอาจารย์
แอดมินไม่ได้ถูกนะครับเพราะมันออก 99 แอดมินซื้อ98โอ้ย698เสียดายอยู่
เขากำลังจะออก
โอ้เขางามไหมผ้า
เขียวสดงดงามอยู่กำลังออกเขา
เขียวสดงดงามครับวันนี้ครับ
หัวหน้าแล้ง เขากำลังเริ่มจะออกแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ
ครับครับครับ
ขอให้มีความสุขครับขอให้ถูกหวย ร่ำรวยโชคดีกันทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆอาจารย์